จำพ่อบุญนำได้บ่เนาะ FC ข่อยเนี่ยเนาะ นี่พ่อบุญนำแต่งตัวสุดยอดเลยพี่น้องจำพ่อบุญนำได้ไหมพ่อบุญนำเลขต้นไม้คนที่ไม่ธรรมดาพ่อสวัสดีค่ะ
ดีครับ
นะคะแนวทางของเพิ่นเป็นเลขทำพิธีนะคะ อันนี้คือคลิปแรกนะคะ คลิปแรกที่เพิ่นทำพิธีต้นไม้51 15มี51 59 19 15นะคะเพิ่นเน้น15กับ19นะคะ เลข3ตัว915 519นะคะ เลขออก51ล่างนะคะ อันนี้คือคลิปแรกนะคะ สำหรับคลิปต่อมาที่เพิ่นเอามาแล้วเพิ่นก็ฝันดีเพิ่นก็เน้น15นะคะรู้สึกว่าจะลงอยู่2รอบ3รอบนะคะ FC บางท่านบางคนเพิ่นก็ว่าเพิ่นจดไว้อยู่แคปไว้อยู่บ่ได้ซื้อเพิ่นบ่มักนะคะ บางคนก็บอกว่าเลขจ่ายเครื่องบ่ได้ซื้อนะคะก็มีคนโชคดีอยู่ หลายคนอยู่นนทิยาขออนุญาตเด้อค่ะ จะบ่อ่านรายชื่อเพราะว่า มันจะมีปัญหาทาง YouTube นะคะ เพราะว่าอ่านไปอ่านมาเพิ่นจะว่าเป็นการเลี่ยไรเดี๋ยวก็จะถูกปิดนะคะเฮาก็บ่อยากเสี่ยงตรงนั้นนะคะ แต่ว่ายืนยันทุกบาททุกสตางค์ถึงมือแน่นอนนะคะ ผ่านบัญชีนนทิยาที่ว่าการันตีได้ว่าโปร่งใสถึงมือแน่นอนบ่มีการยักยอกนะคะ ก็มีอยู่ คนที่โอนหลายก็มีอยู่2ท่าน ท่านหนึ่งเพิ่นโอนอยู่เชียงใหม่นะคะเพิ่นโอน 1,000 นะคะ อีกท่านหนึ่งไม่ประสงค์ออกนามโอนคนเดียวเลยคือ 5,000 นะคะรวมหลายๆคนร่วมกันเป็นเงิน 8,800 นะคะนนทิยาจะมอบให้พ่อเราแต่ว่าจะบ่อ่านรายชื่อแต่ว่ารายชื่อทั้งหมดนี่จะให้เราไปร่วมเบิ่งว่าจริงไหมยอดตรงกันบ่รายชื่อที่ทำบุญนำนะคะ แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งเพิ่นก็ขอบัญชีพ่อเราเพิ่นก็โอนเข้าบัญชีพ่อแล้วนะคะ ก็จะให้พ่อเราไปปรับบัญชีเอาเอง แต่ว่าเขาบัญชีนนทิยาจริงๆมี 8,800 อ่ะมอบแล้วเด้อค่ะ
ขอบคุณครับ
นะคะ 8,800 พ่ออวยพรให้ FC แน่ทั้งผ่านบัญชีนนทิยาทั้งผ่านบัญชีพ่อ
ก็ขออวยพรให้ FC ทั้งหลายเด้อมีสุขภาพแข็งแรง และขอให้มีโชคมีลาภ ชีวิต ขอให้มีความสุขความเจริญ สิ่งปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นสมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุพ่อเราเป็นพระมาก่อนนะคะความอวยพรของเพิ่นเพิ่นจะเว้าแบบเดียวกันกับพระเลยบวชมาถึง19พรรษานะคะ อันนี้ไล่ซื้อให้พ่อไว้ทะเบิ่งนะคะอันละงวดนี้ฝันดีบ่มีหลายๆท่านหลายๆคนถามว่าเมื่อไหร่พ่อบุญนำจะขอให้เลขต้นไม้ จะได้อีกไหม
ตั้งแต่เล
ฝันดีบ่พ่อ
ขออกมาก็ฝันดีอยู่ดอก
ค่ะ
เป็นแต่มีโชคมีลาภให้ FC อีกอยู่ดอกเบิ่งแล้ว จังเมื่อคืนนี่ก็ฝันเห็น
ฝันเห็นหยังพ่อ
หลายผู้หลายคน แล้วก็บ่เคยรู้จักกันก็มีผู้ใดก็เห็นแล้วก็ยิ้มแย้มแจ่มใสคือจังเฮาไปเที่ยวงานนี่หยังสักอย่างนี่
อืม ค่ะค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่รู้จักหม่องใดอยู่ในความฝัน
ค่ะ
เห็นแล้วก็มีแต่ยิ้มแย้มแจ่มใสคนพุ่งผ่านหลายนะ
ค่ะ
คือมีการมีงานนี่หยัง
อืม
มันเป็นนิมิตที่ดีอยู่ดอกเพิ่นสิให้ต่อไปอีกอยู่ดอก
เพิ่นถามฝากถามว่าอีก โดนปานใด จังจะไปขอแนวทางกับต้นไม้อีกว่า
เอาจังซี่เนาะ
คนไม่ธรรมดานะคะ
สิให้ฮอดมื้อเลขออกอยู่จัก7มื้อเนาะ
จะก่อนหวยออก7 วันแม่นบ่โอ้ซื้อได้แน่พ่อเนาะ
สิทันอยู่ดอก
อืม
สิทันอยู่ดอก
ภูมิอยู่ไอ้ที่พ่อไปขอต้นไม้เพิ่นมาเข้าฝันบ่พ่อ
อันนี้ส่วนมากเพิ่นสิบ่มาเด้คันเฮาบ่เข้าไปหั่น
อืม
เพิ่นสิบ่มาอันนี้อันนั้นเฮาเด้ คันเฮาเพิ่นคันจังเฮาไปขอไปหยังเพิ่นจังสิมาหาเฮาอันนี้อันนั้นอยู่
จ้าจ้า
คันเฮาอยู่จังซี่แล้วสิบ่ค่อยมานั่นเด้เพิ่นบ่มีแต่หม่องเฮาเด้
จ้า
เพราะว่ามันเป็นสายเป็นร่องของไผของมันอยู่แล้วเจ้าภูมิเจ้าที่เพิ่นสิบ่ได้อยู่หั่นประจำเด้ต้องเข้าใจื
อืม อ ม
บ่ได้มาว่าอยู่หั่นประจำคือตาแหกไห้ตาแหกหน้าเฮาเด้
อ๋อเพิ่นบ่แม่นปู่ตาแหกบ่แม่นผีนา
บ่แม่นศาลเจ้าศาลนั่น แต่เพิ่นก็เหลียวเห็นหมดล่ะอีหยัง
อื
มาเฮาเข้าไปจังซี่จังเฮาสิไปเฮ็ดหยังก็สร้างจังงวดนั่นหรือสู่เที่ยก็สร้างที่เฮาเข้าไปเพิ่นก็รู้จักแล้วว่าสิมาหาเพิ่นแบบใด
ม อื
เพราะว่าส่วนนี้เพิ่นสิรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าหมด
ม จ้าจ้า
เพราะว่าเขาเจ้าบ่แม่นคนธรรมดาคือเฮา
จ้าจ้า
ภูมิเจ้าที่อีหยังเขาเจ้ารู้หมดน่ะ
อืม
บ่แม่นว่าไปขอหยังก็สิได้โลดเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่เป็นตะเลียโตนมันอันนี้อันนั้นบ่อีหยังเพิ่นก็เบิ่งเฮาอยู่เด้แนวหมู่นี่ต้องเสียในส่วนนี้ก่อนมันเถอะไป
จ้า อื ม โอ้ผู้ลางคนก็ว่าเห็นอยู่ไม่ได้ซื้อลืมป่ะนะบางคนก็ว่าจ่ายเครื่องเดียวเลยบ่เอา
อันนี้ก็หัวตาสิเฮ็ดนี่ล่ะ
อืม
งวดแรกออกซื้อออกหยังให้เห็น
แต่ที่พ่อเคยถือ10 งวดที่ผ่านมาตอนที่พ่อเป็นพระนี่บ่ได้ถ่ายคลิปบ่ได้ออกสื่อ
บ่ส่วนมากตะโยมก็บ่เห็นมีแนวบังก็บังไว้
อืม
ลีเอาแต่ว่าเหลืออยู่2มื้อ3มื้อเท่านั้นเด้ จังไป
อ๋อเฮ็ดก้อนเลขออกแค่3 มื้อตอนที่พ่อเป็นพระ
หาลางเที่ยก็ยังบ่ไอ้เคลื่อนก็มีแต่ว่าส่วนน้อย
พ่อไปขอเลขแต่ละงวดตอนที่เป็นพระเห็นผีจักเที่ยบ่หนูถามแหน่เถาะ
ผีหั
ผีมาบ่ช่วงไปขอเลขนี่เอ้า
นมันบ่มีดอกแต่ว่าผู้ใหญ่ตัวเฮาให้ย้านเฮาเลยติดปาก
จ้า
ผีนั่นก็คือวิญญาณล่ะวิญญาณเชื่อได้เลยคือมี
จ้า จ้า
วิญญาณมี
จ้า
เจ้าภูมิเจ้าที่ผีไห้ผีหน้าจังพ่อแม่เฮากันทรัพย์สมบัติหลายก็เป็นห่วงแล้วก็บ่ไปพุดไปเปิดก็อยู่นำ
ค่ะ อืมห่วงของ
ผีป่าผีเขามีหมด
อืม
แต่มันสิเป็นวิญญาณเพียงแต่เฮาเอิ้นว่าผีเพราะผู้ใหญ่ผู้หยังตัวเฮาต้องเป็นเด็กน้อยเฮาย้าน
จ้า จ้า
ผีสิหลอกสู่เด้อไปหันไปนี่อันนี้อันนั้น แต่ผีอันบ่มีดอกแต่ว่าก็วิญญาณนั่นล่ะ
อื
อันเดียวกันเลย
มอืม ตั้งแต่ไปเฮ็ดมานี่10งวดนี่เคยเข้าสามตัวโต๊ดแม่นบ่พ่อแล้วก็เข้าสามตัวตรงงวดหนึงแม่นบ่
10เที่ยพลาด3เขาโตดอยู่3เขา 2อยู่4ชื่อได้ปานนั้นแล้ว
อืม อ๋อ เข้าสองตัวอยู่สี่งวด
แมน
เข้าโต๊ดอยู่สามงวด
ตรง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 
แล้วเข้าตรงงวดหนึงมันบ่ที่ว่าอยู่ต้นวาสนานี่ตรงๆกันบ่งวดหนึง
แมน เขาบ่เขาโตดเด้เขาตรงเลย3งวด
อืม ฮะ
เขาตรงๆเลย3งวด3 โต
เข้า สามตัวตรงๆสามงวด
แมนแมนไปไล่เบิ่งได้เลย
แล้วก็เข้าสองงวด อยู่เอ้ยบ่เป็นเข้าสองตัวอยู่สี่งวด
เออ3โตเลย3งวดเลยตรงเลยเด้
เอาคือว่าเบิ่นตามันแต่ภูมิอยู่ไสพ่อสามตัวตรงๆอยู่สามงวด
พุ่นละอยู่พุ่นละทางพุ่นละ
เออๆๆๆเว้าบ่ได้บ่เป็นหยังแต่ว่าสองตัวสี่งวดกับภูมิอยู่หม้องทางพู้นแม่นบ่พ่อ
อยู่นี่2อยู่พุ่น2
จ้า จ้า ปาดเข้าสามตัวตรงอยู่สี่งวดโอ้หนูก็นึกว่าโตด
แมน มีไล่กันจ่อยเด้
ฮะ
มีไล่กันจ่อยกับปีกายนี่เด้บ่ได้เว้าไปไกล
ไข่ปี67
ก่อนสิออกจากนั้นมานี่แหละ
ก่อน พ่อจะสึกนี่เนาะ
ไปไล่เบิ่งได้เลยแต่บ่ฮู้งวด
จ้า
990งวดนึงเขาตรงเต็มเลย
โอ
แล้วก็มา
้
097ต่อกันเลยเด้นี่
อืม
แล้วก็มาบาเว้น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 แล้ว2ตัวสิมาเลี่ยนกันเลยคือ งวดมันออกข้างบนชื่อได้คือ757 ข้างบน3ตัวบนข้างล่างมันสิออก 85
จ้า มัน พ่อลำเลียงมามันปี67แทบทั้งหมดนี่เนี่ยพ่อ
ปี 67เลยล่ะปลายปี 67 เลย
ต้นปี 67 หรือปลายปี66ปลายปี66กับต้นปี67 อืม
ปลายออก แล้วสิมาเลงช่วงออกพรรษาแล้วปีใหม่นี่
จ้าอื
มาเลง
ม เราต้นใดเคยให้สองตัวเราจะให้สองตัวตลอดบ่พ่อ
บ่เป็นจังซั่นไปเด้
ต้นไม้นี่ เป็นแบบใดให้สองตัวแน่สามตัวแน่บ่พ่ออืม
แม่นแม่น
ฟังเบิ่งได้อพี่น้องกับ
เว้าง่ายๆ
กดคำว่ารอไว้นะคะ อันคลิปนี้เป็นคลิปปูทางไม่มีตัวเลข
เว้า เทิงเฮาอยู่จั่งซั้นเฮาก็ บ่อยากให้ไผเห็นไปหยังก็ลอยไปเฮ็ดไว้เฮ็ดหยังเบิ่งเอาแล้วก็ แล้วส่วนมากสิบ่นั่นเด้บ่บอกผู้ใดเด้
อืม จ้า
บอกแต่ซุ่มอยู่มาหาเฮามาส่งข้าวส่งน้ำเฮาหั้นแล้ว
จ้าจ้า ฟังเด้อค่ะ กดคำว่ารอไว้นะคะ คลิปนี้เป็นปูทางไว้พ่อเล่าว่าต้นใดเคยได้เราจะได้มื้อนี้วันที่4
มื้อนี้ก็วันที่เท่าใดแล้ว มื้อนี้ก็ ก็เหลืออีก5-6มื้อเท่านั้นล่ะกดเอา จังไปเบิ่ง
ประมาณอีก5-6มื้อสิขอให้พี่น้องเป็นตาชัยโยแท้เฮาแหม่ โอ้ต้นใดเคยได้นี่สิได้
เอออันนี้เพิ่นให้เฮาแล้วเฮาก็บ่ทันไปไสแล้ว
จ้า
เฮาก็นั่นอย่างขี้ลายตามที่ผ่านมาบ่ขาดแต่3งวด
แต่ละต้นนี่ต้อง 3งวด
เออ แต่ว่าเฮาบ่แม่นเซาเฮ็ดเด้แม่นเพิ่นบ่ให้ก็สร้างเฮาก็ไปเบิ่งหม้องใหม่
ค่ะ จ้า
เออ แนวหมู่นี้โชคลาภเนาะมันบ่มีแนวแน่นอน
จ้า มื้อนี้เรา
ตั้งแต่กี้กับเดี๋ยวนี้ก็สิต่างกันอยู่เดะ
ตั้งแบบไหนพ่อ
บ่ความหมายนะตั้งแต่กี้เฮาเคยได้นะ
ค่ะ
ต่อไปกับเดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ฮู้คือกันว่าวันข้างหน้า
แม่นนะพ่อนะบ่มีผู้ใดกล้าการันตีได้
แต่สิฮู้ดีก็คือภูมิเจ้าที่ล่ะเพราะซุมนี้เขาเจ้ารู้จักเหตุการณ์ล่วงหน้าเด้
ค่ะแม่น
ซุมนี้เฮาก็เพิ่ง
อันนี้พ่อเว้าถึงความเป็นมาพ่อเคยได้อีหลี
เออ อืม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 
ต่อกันทั้ง หลายๆงวด3โตก็เคยได้มาแล้ว
อาศัยความอนุเคราะห์จากเพิ่น
จ้า
ความเมตตาจากเพิ่น
จ้า
ขอหยังมันก็ได้
ค่ะ
เฮาเชื่อจั่งซั้นเดะเฮาจั่งไปขอ
จ้า
อืม
นะคะ FC ผู้ใดอยากร่วมทำบุญกับพ่อบุญนำก็ติดต่อมาได้เด้อค่ะติดต่อนนทิยาโดยตรง
อืม
0981971934 นะคะเบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์นะคะ ผ่านบัญชีนนทิยาก็ได้หรือจะขอบัญชีเพิ่นโดยตรงอยู่กับนนทิยากับมีนะคะขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้แนวทางนะคะนนทิยาก็เป็นสะพานบุญให้ FC นะคะความหวังก็อยู่กับทางช่องนะคะแล้วก็อยู่กับพ่อคนเดียวนะคะที่พ่อพาไปขอก็จังจะได้นะคะพ่อบ่พาไปเฮากับหมดสิทธิ์คือกันนะคะ
เปรียบเทียบง่ายๆ คันมันสมัยอยู่ต่างจังหวัดเฮาจั่งซี้หน้าเห็ดออกก็สร้างได้ยินเขาว่าออกอยู่สวดๆคันบ่ไปโคกหม้องมันออกมันก็บ่พ้อดอกเห็ด
ค่ะ แม่น
เห็ดออกอยู่ไสเฮาก็ไปหาหั้นล่ะไปขอหั้นล่ะอันนี้ก็คือกัน
ค่ะ ค่ะ
อืม
ไปบ่ถึงหม่องก็บ่ได้เป็นบ่พ่อ
เออเออ
นะคะ
อืม
ชัดเจนแล้วพี่น้องเพิ่นบอกว่ารออีกไม่เกิน6วัน
อืม อืม
เนาะประมาณ6 มื้อนะคะเพิ่นสิขอให้ก่อนเลขออกวันที่17เนาะพ่อเนาะ
ประมาณนั้น เออ อืม
ก่อน เลขออกอยู่ประมาณอาทิตย์นึงหาซื้อสลากกินแบ่งทันอยู่แล้วเนาะ ขอบคุณพ่อหลายๆเด้อค่ะที่ให้ข้อมูลนะคะ FC รอนะคะขอบคุณหลายๆเจอกันคลิปหน้านะคะ